สวัสดีครับผม A87 ครับวันนี้เรามีนัดส่งมอบสาวสวยกันนี่ครับนิสสัน Sylphy คุณพี่จากอำเภอซำสูงนะครับเพิ่นได้สั่งจบสดมาระยะทาง 60 กิโลเมตร แล้วออกไปส่งมอบรถกันครับปลายทางรอรับได้เลยครับผม นี่ก็ถึงแล้วนะครับสำหรับอำเภอซำสูงนะครับหมองนี่ถึงแล้วถึงบ้านคุณพีมที่เรียบร้อยแล้ว
ตำบลคูค่ำสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตำบลโคคำขอบคุณหลาย ๆ ที่อุดหนุนเป็นได้ครับความรู้สึกกับรถคันใหม่
ค่ะไปมื้อนั้นไปหารถคันสปอร์ตนั่นว่าฮอนด้า
กับ มาด้าสองสีขาว
เอาไปเอามาบัดว่าได้คันนี้มันค่อยไง
คันนี้ใหญ่กว่า
พอคนขับ โพดไปหาดูคนขับต้อง ต้องต้องอย่ามาเบิ่งคนขับ
คนขับหนุ่มรอ
คนขับ
ก็เลยอยากได้คันใหญ่จังหน่อย
ก็เลยได้คันใหญ่แต่ว่าส่วนแม่ก็มาคันเก่าพุ่นละสีขาว
ครับ
ก็ คือเป็นการที่บริการ
ครับ
นำหาเบอร์ลอยเด้มื้อนั้นนะ
เป็นคุณพี่เป็น FC อาจารย์หลอยนะครับมาจากช่องอาจารย์หลอยว่าอาจารย์หลอยเพิ่งก็มารีวิวให้เรื่อยให้เต็มเท่าเรื่อยครับผม
ใช่ ที่ก็เข้าไปเบิ่งอยู่ในช็อตอยู่ก็กดไลค์กดหยังให้อยู่
ครับ ครับผม
จ้ะ
ถือใจอยู่เนาะ
ก็ถึกใจอยู่
ครับ
ก็มีปัญหาหยังก็ดิคงสิบ่มีปัญหาดอก
ครับ เก็บงานให้ทุกอย่างตามที่สั่ง
ก็จะได้ โอ้ยน้องเขาก็ชื่นชมเด้
ครับ
น้องผู้พาไปก็ชื่นชม
อ๋อครับขอบคุณหลายๆ
มื้อนี้เพิ่นไปกรุงเทพลืมบอก
ครับ
ลูกชายเพิ่นที่แต่งงานที่พี่เล่าให้ฟังว่าเพิ่นไปทำงานกรุงเทพแล้วก็
ครับก็เลยบ่ได้พอกันเนาะ ครับ
ลูกคนหนึ่งอายุสระบุรีฝ่ายตรวจสอบผู้หญิง
อ๋อครับโอ้เก่งเก่งสุคนได้
จ้ะ
เพิ่นได้เฮ็ดงานทางราชการสุคนครับแต่งานนี้เพิ่นเก่งสุคน
ตระกูลข้าราชการ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งที่อุดหนุนครับผมครับ
จ้ะ ถ้ามีผู้ใดสนใจพี่ก็สิแนะนำไป
ครับ ครับมีโอกาสสิได้รับใส่อีกจักรอบหนึ่ง
จ้ะ
<laughs> ครับผม
จังค่อย ส่งเข้ามาเนาะ
ครับครับ
ทางวิดีโอมา
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ก็ขอให้ ธุรกิจการธุรกิจของหนุ่มเอน้องเอ
ครับครับ
หรือบุญเลิศเนาะแม่นบ่
ครับซื้อบุญเลิศเป็นซื้อของพ่อ
ดีโอพ่อตา
ครับ ครับเพราะว่ามาเฮ็ดกิจการต่อเพิ่นก็เลยยังใส่ซื้อของพ่ออยู่ครับ
โอ้ก็ดีก็ดีก็ดีละจังยื่นเป็นดั้งเดิม
ครับผม ครับ
original
แม่นครับแม่นครับ
<laughs> อันก็ให้ธุรกิจของน้องนี่ เจริญคือให้คนสนใจหรือ อุดหนุนเนาะ
ครับ
สนใจซื้อว่าใดได้ต้องอุดหนุนนำ
ครับ
เป็นที่ฮัก
พี่น้องฮักแพง
แพงของ
แม่นครับ
พ่อแม่พี่น้องทั่วไปที่สนใจอยากได้รถมือสอง
ครับ
ในสภาพดีประมาณนั้นแหละ
ครับ
จ้ะค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับครับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมครับผม